ซานเองค่ะ จาก Channel Sunbeary นะคะ วันนี้มาร่วมแข่งขันเกม Mocking G นะคะ ก็ได้สถานที่เป็นห้องครัวค่ะ รู้สึกว่าโชคดีกว่าคนอื่นเพราะว่าอุปกรณ์ให้เล่นเยอะมาก แต่ว่าต้องมาลุ้นของข้างในก่อนว่ามันคืออะไรค่ะ ก็เดี๋ยวแกะเลยหนักมาก รู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าคนอื่นๆเลยอะโอ้โหตายนะโอ้ได้สังฆทานค่ะ คือมันมีกฎว่าต้องใช้ของทุกชิ้นในนี้อะแล้วแบบมันเยอะมาก นี่ค่ะ มีบทสวดมนต์ด้วยค่ะ ค่ะก็ค่ะของข้างในนะคะ มีตั้งแต่ดอกบัวยันรองเท้าแตะเลยค่ะ มีของกิน มียา มีทานด้วย รู้สึกโอ้โหทำอาหารอย่างเดียวมันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมมันมีของใช้ด้วยอ่ะ โอ้ย ค่ะคิดออกแล้วนะคะว่าจะทำอะไรจะเอาของทุกชิ้นเนี่ยมาทำเป็นผลงานศิลปะค่ะ ค่ะก็เนื่องจากเป็นคนทำงานศิลปะได้อาร์ตมาก เพราะฉะนั้นมีให้1ชั่วโมงจะใช้แค่ครึ่งชั่วโมงพอค่ะ ทำได้อยู่แล้ว มาดูดีกว่าว่าของชิ้นแรกจะใช้อะไรค่ะ จะทำหน้าตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะหาอะไรที่มาทำเป็นโครงหน้าก่อนค่ะ น่าจะเป็นจาน นี่ได้หน้าแล้ว
ทำไมหน้ามันดูบานๆจังเลยอะ
ก็เหมือนหน้าตัวเอง ขอลองวางก่อน
อันนี้ทำอะไรอยู่ฮะวัดขนาด
ไม่ เป็นคอ
ฮะ
คอ มีแขนกับขา
เธอฉันว่ามันกลับด้านนะ
อ๋อ ใบชาตากระต่ายขาวค่ะ เป็นคิ้วแล้วกัน คิ้วดกคิ้วดก เดี๋ยวนะ ตา นี่ค่ะ เป็นยาสามัญประจำบ้านค่ะ ทำเป็นตา เห็นไหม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  นี่
เออ
นี่เป็นไงล่ะ
ยอดเลยอะ
ได้ปะวะ ได้
ตาเธอใหญ่แปลกๆนะ
คือแบบตกใจตาโต
เนี่ยอย่าว่าแต่ตกใจเลยตอนนี้ฉันก็ตกใจกับฝีมือเธอเนี่ย
นี่
อะไรอะเธอ
จะใช้ทุกส่วนที่เขาให้มาค่ะ
เอามาทำอะไรอะ
ทุ่งหญ้ากัน ยืนอยู่บนทุ่งหญ้า
มีแล้วนะ
8 นาทีเหรอโอ้ยชิวๆอีกตั้งเยอะ
อ้อสบาย
เดี๋ยวนะ ยาสีฟันค่ะวาดรูปได้ไหม นี่ พี่ซานเป็น channel อาหารนะคะ ก็ต้องอยู่รอบๆกับของกินค่ะ ทำไงดี
ต่อไปทำอะไรฮะ
ทำตาดำค่ะ
ทำไมดูคราวนี้ดูเธอจริงจังกว่าคลิปที่ผ่านๆมา
จริงจังสิ แข่งขันอยู่ สบู่ทำอะไรดีคะสบู่ทำอะไรดี
เอ อ
เอากรรไกรมาค่ะ นี่ อ๋อนี่เอามาฝอยเป็นหญ้าแล้วกัน
หญ้ายังไม่พออีกเลยเต็มโต๊ะหมดแล้วนะ
ถ้าสีเหลืองผสมกับสีเขียวไง
โอ้ มาประดับแล้ว
นี่
โอ้ได้ดูดีหญ้าเลย
ไหนดีวะ นี่แล้วกัน
เดี๋ยว
ผสมกับสีเหลืองไง
ต่อไปเป็นยังไง
ดอกบัวหนักสุด ถือดอกบัวอยู่สวยแล้วนะ ผักกัดดองค่ะจานกินแล้วกัน
15 นาทีนะเธอ
ผักกัดดองหมดแล้วเดี๋ยวก่อน โอเคนะคะโอ้เยอะมาก โอ้โห มีช้อนส้อม
ซาน
มีดโกนหนวดค่ะ
มีคน
ทำอะไรดี นี่
จะมาทำอะไรฮะ
นั่นสิถือไว้ค่ะถือไว้
เอาให้ถือไว้
เป็นอาวุธนี่
ดอกบัวอีกข้างหนึ่งถือมีดโกนหนวดแต่ยังไม่มีผมเลยนะตัวละครเธอ
ผมหมอ ใช้นี้ค่ะเป็นผม
ลองดู
หมดละของกินหมด นี่
หยิกผมหยิก
ผมหยิก
มือเธอนี่ขั้นเทพจริงนะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เด็กอนุบาลยังอายอ่ะ
ได้
เอ้ยดูดีดูเป็นหน้าเป็นตาหน่อย
สำลีค่ะ
สำลีฮะ
ต้มหูแล้วกัน
ตุ้มหู ผสมสีหน่อยไหม
ยาธาตุน้ำแดงค่ะ
อ๋องี้เลยอ่ะ
ไม่
อุ้ย เลอะแล้วไม่เป็นไรด้วยนะ
เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่ตา
ไม่เลอะนี่ไม่ใช่ทรายใช่ไหม
ใช่ หมดอ๋อ ไม้ขีดไฟอย่างนึง
ไม่ขีดไฟเผาเลยค่ะ
เผางานเลยค่ะ
เผาแล้วค่ะเพราะตอนนี้เหลืออีก9 นาทีค่ะ
โอ้ยทัน ตอบเป็นชื่อตัวเองดีกว่า
อันน่า นี่เธอกำลังทำเป็นอะไร
ทำเป็นชื่อตัวเองค่ะ
ด้านขวาได้อะไรเนี่ยเธอ
ฮะ
ด้านนี้คืออะไร
อ๋อเดี๋ยวปัดทิ้งให้หมดเลย นี่ตันมาจ้านี่ใช้ได้อยู่
ท็อปยังไม่หมดเลยนะชื่อของอะ
อี โอเคจ้ะ ผิดด้าน ผิดด้าน
แค่เรียงชื่อนี่ก็จะหมดเวลาอยู่แล้ว
รู้ไงว่าทันอยู่แล้ว
ไม่
นี่ หมดแล้ว
นู่นน่ะร่มรองเท้าอ่ะเธอ
ไหนเฮ้ยลืม
รองเท้าทำอะไรฮะ
ร่มก็ถือไป
ถือร่ม ถือ
ถือทุกอย่างรองเท้าใส่อีกคู่หนึ่งแล้วกันนี่
รองเท้า
อีก5 นาทีเดี๋ยวก่อนนะมีเวลาคิดอยู่ขัน
ใช่ทำไง ขัด
ขัน
ทำสิคะเคาะทำไมทำสิคะ
คิดไม่ออก
นี่ไงมีขันมีถังมีน้ำอ่ะน้ำไม่อาบน้ำ
ฮะอาบน้ำอยู่เหรอเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์
เนี่ยเคลียร์โต๊ะเลยอีกด้านหนึ่งเร็ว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 เออมันก็เห็นอยู่ดีนะข้างล่างน่ะ
นี่เห็นแล้ว ผ้าเช็ดตัว ทำอะไรดีวะ เตรียมอาบน้ำแทนแล้วกัน
อันนี้คืออะไร
เตรียมอาบน้ำ
ชุดสำหรับอาบน้ำอันนี้คือเหมือนเป็นชีวิตประจำวันเธอใช่ไหมฮะ
ได้เนี่ยเตรียมอาบน้ำ
เดี๋ยวใครเขาอาบน้ำแล้วก็ใช้โล่งกันเอา
ก็ฝนตก
อ๋อถัง
เวลาฝนตกเนี่ยเขาขอ ถังไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเอาสิเขาให้ใช้ให้หมด ถังเอามาทำอะไร
พระอาทิตย์แล้วกันช้อนมีช้อน
เอาละ ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยอันนี้ดูมีจินตนาการสุด
นี่
อย่าลืม
อีก3 นาที ได้ละ
ตอนนี้นะฮะ ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้
นี่ ทู ไม่ในถัง
เดี๋ยวเขาไม่เห็น
ใช้แล้วไงใช้แล้วนี่ค่ะ
นาทีครึ่งนะฮะ
นี่ค่ะ
คือการ
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอาเละตายแล้วเธอ
30 วิแล้ว
30 วิไหน
เก็บก่อนค่ะ
เอาเร็วเร็วเก็บก่อนแล้ว
เผื่อมีคะแนนความสะอาดนะ เผื่อมันจะส่งผลต่อผลงาน
10 9 8เฮ้ยหมดแล้วนมเอาไง 6 4 3เฮ้ย
ล้าง นี่ค่ะ
1
เย้
หมดเวลา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเป็นผลงานของ Sunbeary ค่ะแต่ว่านี้ไม่ใช่ตัวซานค่ะ
นี่คืออะไรฮะ ตั้งชื่อ
ชื่อเหรอชื่อคิมมี่คงค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เอาอะ
ไม่ใช่แล้ว
ชื่อว่า Sunbeary แล้วกันค่ะก็อันนี้เป็นผลงานนะคะที่อันนี้คือผมตาคิ้วจมูกปากนี่ก็ลำตัวนี่ค่ะอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าแล้วก็นี่มีหญ้าเขียวๆเพิ่งงอกมาใหม่นี่ค่ะอันนี้ก็คือพระอาทิตย์
เป็นผักนี่คือ
อันนี้เป็นถืออยู่กำลังจะไปอาบน้ำก็ไปไหว้พระด้วยระหว่างทาง
แล้วทำไมต้องถือดอกบัวด้วย
อันนี้คือของกินแบบเดี๋ยวอาบน้ำแล้วมันหิวก็เลยเนี่ยเอาของกินติดตัวไปด้วยก็ส่วนตุ๊กตาหมีก็เป็นสัญลักษณ์ของ
ตารองเท้า
Channel Sun ก็เลยเอามาวางไว้ภูมิใจมากเลยค่ะ ไม่มีใครสามารถจะลอกเลียนแบบได้
มีอะไรอยากฝากบอกทีมอื่นไหม
ก็ถ้าเก่งจริงก็ทำให้ได้แบบนี้สิ ถ้าคิดว่าผลงานนี้มันสุดยอดนะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube เลยนะคะ